สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วงข่าวประจำวันจาก KC News ค่ะ ในวันนี้พบกับดิฉันจิรดาสิริวงศ์ทิยา
และดิฉันสรยาอยู่กรุงนะคะ วันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ 20 มกราคม 2558 ค่ะ
ค่ะเจ้าหน้าที่ดับไฟป่านะคะรุดเข้าพื้นที่บ้านเขาหลวงเขตวนอุทยานเร่งควบคุมเพลิงไหม้ป่านะคะซึ่งเผาไหม้กินพื้นที่กว่า 55 ไร่ เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าชุดเสือไฟจากอุทยานแห่งชาติแม่วงนำโดยนาย Jaggrit Singtanasarn พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป่าไม้วนอุทยานเขาหลวงรุดเข้าพื้นที่บ้านเขาหลวงเขตวนอุทยานหมู่ที่ 15 ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์หลังรับแจ้งไฟไหม้ป่านะคะเป็นพื้นที่วงกว้างหลายจุดเจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าเข้าไปเป็นระยะทางกว่า 3 กิโลเมตรประกอบกับเส้นทางที่ลาดชันประมาณ 70 องศาทำให้การดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบากซึ่งพบว่าเพลิงได้เผาผลาญพื้นที่ป่าไปแล้วกว่า 55 ไร่เจ้าหน้าที่ต้องรีบเร่งเข้าไปทำการควบคุมเพลิงล่าสุดนะคะสำนักพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 นครสวรรค์ได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าของจังหวัดอุทัยธานีเข้ามาสนธิกำลังร่วมดับไฟป่าแล้ว ทั้งนี้พื้นที่เขาหลวงทั้งหมด 59,000 ไร่ครอบคลุม 2 จังหวัดนะคะคือจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นเขตวนอุทยานที่ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เข้าไปศึกษาธรรมชาติ